มีเหตุทำร้ายร่างกายผู้ใหญ่บ้านหญิงนะคะ ก็ทำร้ายพร้อมกับเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งกลายเป็นว่าคนเจ็บในเหตุการณ์นี้มีสองคน แล้วคนที่มาทำร้ายเนี่ยมากันสี่คน เป็นกลุ่มชายฉกรรจ์ยกก๊วนกันมาเลยนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่คลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี สภาพในจุดเกิดเหตุก็บริเวณร้านขายของชำค่ะ คนเจ็บมีสองคนก็คือนางสาววิภาพรเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หกค่ะ อีกคนหนึ่งคือสุรีวันอายุห้าสิบสามปี ก็เป็นเพื่อนสนิทของทางผู้ใหญ่บ้านสองคนมีร่องรอยช้ำบริเวณศีรษะบวมช้ำค่ะ คนร้ายมากันสี่คนคุณผู้ชมทีนี้เหตุการณ์นี้เนี่ยมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพสี่คนร้ายค่ะ ขี่รถมาวนดูลาดลาว ก่อนที่จะวนกลับไปทำร้ายร่างกายผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงค่ะ
อ้อ
นี่ดูสิมากันสี่คน
สองคันนะเออ
รถมากันสองคันแล้วกลุ่มคนร้ายเนี่ยขี่รถมาดูลาดเลาช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มกับอีกยี่สิบเจ็ดนาทีช่วง
อืม
ค่ะ
เวลาเกิดเหตุเนี่ยค่ำเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยหลายคนบอกว่าอุกอาจเหลือเกินบุกเข้ามาทำร้ายแบบนี้ เพราะว่าทางผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่รู้ว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นใครมาจากไหนนะคะ
ค่ะนอกจากนี้ทีมข่าวก็เลยเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุซึ่งเป็นร้านขายของชำคุณผู้ชมไปดูร้านเนี่ยก็ยังพบว่ามีร่องรอยของคราบเลือดของผู้บาดเจ็บอยู่นะคะข้าวของภายในร้านคือเรียกได้ว่ากระจัดกระจายเลยอะค่ะโดยทางด้านของผู้สื่อข่าวก็มีการไปสอบถามทางด้านของผู้ใหญ่หมู่หกที่ได้รับบาดเจ็บเธอเล่าให้ฟังค่ะเธอบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็นั่งอยู่ในร้านปกติจนกระทั่งเห็นคนร้ายสี่คนขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในร้านแล้วก็มีการแต่งตัวคือเรียกได้ว่ามิดชิดอะค่ะปกปิดใบหน้าเลยคนร้ายไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลยก่อนจะรุมเข้ามาชกหน้าของเธอจนร่วงไปจากเก้าอี้โชคดีที่เพื่อนเนี่ยอยู่ในร้านก็เลยเข้ามาช่วยไว้ได้ฟังเสียงค่ะ
ถ้าผู้ใหญ่เล่าเหตุการณ์ก็คือผู้ใหญ่แทบจะไม่เห็นเหตุการณ์อะไรเลย เพราะว่าก็คือคนที่เขาเข้ามาเนี่ยในลักษณะคือเข้ามาก็คือผู้ใหญ่เป็นร้านค้าอยู่แล้วเนาะก็เหมือนคือเข้ามาก็อาจจะว่ากำลังจะถามว่าจะซื้ออะไรไหมแต่พอดีไม่ไม่ใช่แบบนั้น คือเขาตรงมาเลย ตรงตั้งใจตรงเข้ามาเลยทำร้ายเลย ผู้ใหญ่ไม่รู้อะไรเลยณตอนนั้น ลุมก็คือลุมเลยจนที่ว่า ผู้ใหญ่เองก็คือล่วงจากเก้าอี้ ลงไปอะไรเงี้ยนะแล้วก็ส่วนอันนั้นก็นั่นก็คือเขาก็มาช่วย ถ้าเราดูเราไม่ออกเพราะว่า
จากนี้ค่ะยังไปคุยกับเพื่อนคนสนิทของทางด้านของผู้ใหญ่ที่เป็นคนบาดเจ็บนะคะอยู่ในเหตุการณ์เหมือนกันเธอบอกว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะถูกจ้างวานมาทำร้ายผู้ใหญ่บ้านโดยตรงเลยเพราะว่าดูจากพฤติกรรมแล้วเนี่ยคนก่อเหตุทั้งสี่คนเหมือนรู้ว่าต้องเตรียมอะไรมาคือการปิดบังใบหน้าที่ค่อนข้างมิดชิดแล้วพุ่งเป้ามาทำร้ายร่างกายผู้ใหญ่บ้านคนเดียวเลยทั้งหมดใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีค่ะหนึ่งนาทีทำร้ายร่างกายเสร็จหลังจากก่อเหตุเสร็จก็ขี่รถออกไปเลยทันทีคือเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าอุกอาจจริงๆอยากจะให้คุณตำรวจรีบจับคนร้ายได้เร็วๆเชื่อว่าเดี๋ยวไล่กล้องวงจรปิดก็น่าจะรู้ว่าคนร้ายขี่รถไปไหนมาบ้าง
ครับ โอ้โฮ เพราะว่า
ใบสั่งเนี่ยไม่รู้ว่าใครสั่ง
เออ เรื่องนี้เนี่ยหลายคนก็มีการเชื่อมโยงว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการเมืองท้องถิ่นหรือไม่ เพราะว่าที่คลองหกปทุมธานีเดี๋ยววันที่หนึ่งกุมภาจะมีการเลือกตั้งด้วย ก็ต้องมาสืบสาวราวเรื่องกันว่ามันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะฮะกับการมาทำร้ายผู้ใหญ่บ้านในครั้งนี้
ค่ะ